ขี่เวฟมาถึงนี่แล้ว Universal Studio ไปลุยกันเลยกันไป ลุย
ลุงอย่าขยับบ่อย
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ไหวแล้วเหรอไม่ไหวแล้ว อะไรเนี่ยกินไม่รอเลยนะ แล้วไม่คิดจะรอให้ถ่ายกันเลยเหรอ หิวเหรอ อ่าทุกคนตื่นสายกันแล้วนะ คือถ้าใครติดตามในคลิปก่อนหน้านี้ฮะ ตอนนี้เราขี่เวฟมานะ ทุกคนเอาเวฟจากไทยนี่แหละฮะ เข้ามาเที่ยวยังสิงคโปร์นะ ผ่านมาเลด้วยนะ แล้วก็เดือดมากเป็นไงสวยไหมสิงคโปร์ อ่าแล้วก็ไปมาในหลากหลายที่ทั้งที่พักรีวิวอาหารนะ ยังไงไปติดตามดูใน อี พี ที่สี่ ส่วนอันนี้ฮะเป็น อี พี ที่ห้า เราจะพาหวานใจไปยังสวนสนุกระดับโลก Universal Studio ซึ่งปกติเรานัดไว้ว่าเราจะล้อหมุนอ่าแปดโมงครึ่งอ่าแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานเหนื่อยมากทุกคนแล้วก็ตื่นสายตอนนี้ทุกคน สิบโมงแล้ว และก่อนที่จะเข้า Universal Studio ก็แวะนะมาทานอาหารก่อนเพราะข้างในเนี่ยอาหารค่อนข้างจะแพงนะทุกคนแล้วก็ร้านอาหารแบบนี้ฮะก็จะมีอยู่ทั่วทุกแห่งเลยนะในสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็อยู่ตรงข้ามโรงแรมของเรา ซึ่งเราเดี๋ยวจะต้องเดินไปยังจุดจอดรถนะที่นี่ฮะมีกฎเงื่อนไขของการจอดรถเนี่ยยากมากนะไปติดตามดูใน อี พี ก่อนนะ ถ้าใครจะเอารถมาต้องคิดเยอะๆนิดนึงนะฮะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวยังไงขอทานก่อนนะของบอลเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เนื้อฉ่ำๆเลยนะ ทุกคนมากับน้ำจิ้มนะสองแบบส่วนของนมจีนข้าวแกง อ่าข้าวแกงก็สั่งได้ และราคาจะแรงนิดนึงใครมาสิงคโปร์นะ ต้องทำใจเรื่องค่าอาหารเพราะที่นี่ค่าครองชีพสูงของบอลเนี่ยฮะจานหนึ่ง ห้าจุดเจ็ด เหรียญคิดเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยสี่สิบบาทของนมจีนเท่าไหร่ ห้าจุดห้า เหรียญอ่ะของนมจีนก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท ส่วนน้ำเปล่าเนี่ยขวดหนึ่งสี่สิบบาทคิดตามเรทราคาหนึ่งเหรียญสิงคโปร์ต่อยี่สิบเจ็ดบาทนะที่เราแลกมาอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอกินข้าวไปที่รถแล้วเดี๋ยวเราต้องขี่ไปยังอ่า HarbourFront อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นห้างนะที่จะเป็นยังจุดที่จะข้ามไปยังเกาะเซนโตซาซึ่งเป็นที่ตั้งของ Universal Studio ตื่นเต้นไหมจะได้เข้าสวนสนุกระดับโลก ต้องห้ามพลาดมาสิงคโปร์ต้องกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ อ่ะนี่ฮะที่จอดรถของเรานะห่างที่พักนะครับห้าร้อยเมตรนะทุกคนการที่จะเอามอไซค์มาสิงคโปร์นะเราจะต้องจอดรถตามจุดเป็นที่เป็นทางนะจอดหน้าโรงแรมไม่ได้นะตำรวจปรับตังค์นะทุกคนแต่ว่าที่จอดรถของเขาก็เยอะเหมือนกันนะซึ่งในการจอดรถเนี่ยฮะจะต้องใช้บัตร Auto Pass นะเราจะต้องทำเรื่องมาตั้งแต่ไทยนะอันนี้นะครับไม่งั้นไม่มีบัตรตัวนี้เข้าสิงคโปร์ไม่ได้นะเอาเป็นว่าอย่างที่บอกไปทุกคนกลับเข้าไปดูใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วกันแต่ตอนนี้เราต้องรีบแล้วนะ
ใช่ไฟลนก้นมากเลย
สิบโมงครึ่ง เออจะไปสวนสนุกทั้งทีนะเอาดันตื่นสายอ่ะไปฮะทุกคนลุย อ่ะทุกคนเมื่อตะกี้นะค่าที่จอดรถ หนึ่งจุดห้า เหรียญสิงคโปร์นะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่า สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนี้นะฮะเราจอดมาหลายคืนแล้วฮะปกติหนึ่งคืนเนี่ยก็ประมาณนี้แหละทุกคน สี่สิบ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทแล้วแต่ที่นะไม่แพงเท่าไหร่นะแต่จุดที่ยากก็คือต้องหาที่จอดรถให้ใกล้ที่พักที่สุดนะจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะอ่ะจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปห้าง vivo ซึ่งจะเป็นจุดที่จะข้ามไปยังเกาะเซนโตซาที่ตั้งของ Universal Studio อ่ะห่างที่พักเราสิบกิโลเมตรซึ่งเราก็พักอยู่ในย่านใจกลางเมืองอยู่แล้วอ่ะไปกันครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้าง
君のもとへまだ見ぬ世界は輝いてる。心配事なんてもう気にしないで歩き始めよう。 Maybe 指切りした相手はそうきっと自分自身。もっと羽ばたいてた一歩ずつでいい。 Everything's gonna be alright.
อ่ะนี่แหละฮะความ challenge ของการเอามอไซค์มานะก็คือเรื่องของการหาที่จอดรถนะเราก็ต้องมาจอดในห้างนะแล้วก็จะทำเป็นเนี่ยฮะเป็นช่องสำหรับจอดมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยฮะไม่สามารถไปจอดพร่ำเพรื่อได้นะที่นี่กฎระเบียบเขาเยี่ยมมากๆนะอย่างที่บอกไปนะมันเป็นประเทศสิงคโปร์อ่ะเนาะจากนี้ไปเดี๋ยวเราต้องไปหาทางเข้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้าง Vivo City นะเป็นห้างที่จะเชื่อมต่อนะครับทางที่จะไปยังเกาะเซนโตซานะหรือว่า Universal Studio อ่ะตามมาทุกคนแล้วเดี๋ยวลุงมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้หนูด้วย อาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวรู้เรื่องฮะเดี๋ยวค่อยไปบอกให้ถึงที่ก่อน <laughs> งงงงงง
ไม่ไปแล้ว แล้วเราจะต้องไปยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันจากที่รัก
ไปเซอร์ไพรส์อะไร
จะจะคุยอะไรอ่ะจะคุยอะไรไม่บอก
อืมกลับแล้วนะหนูไม่ชอบเซอร์ไพร
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ส์ ไม่
อันน่าเชิญจ้า <laughs> โอ้ยหน้าบึ้งแล้วหน้าเริ่มบึ้งแล้ว ไอ้ตัวเล็กเอ้ย แต่รู้อีกแล้ว มันเป็นเกาะที่รักมันต้องนั่งกระเช้าข้ามไป <laughs> เออน่าไม่เป็นไรหรอก <laughs> รู้รู้รู้เห็นป้ายแล้วรู้หนูเคยนั่งกระเช้าที่ลังกาวีแล้วอันนี้มันไม่สูงเท่าลังกาวีดูดูดูหน้าดูหน้าหน้าเจือนแล้วถ้าใครติดตาม อี พี ที่แล้วจะรู้เลยว่าหนมจีนนะจะกลัวกระเช้านะทุกคนกลัวความสูงไม่ใช่กลัวกระเช้าซึ่งก็แน่นอนรวมถึงกระเช้าด้วย <laughs> ไอ้คนที่ดู จ่ายตังค์ไปแล้วตั้งสี่ร้อย
หนูจ่ายคืนให้หนูจะเป็นลม
เมื่อกี้เผลอพูดกับคนตัดต่อว่ามันมีทางอื่นคือการไปเกาะเซนโตซาทุกคนไปได้หลายทางมี cable car มีรถ tram มีรถบัสนะเออแล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะ
แล้วขากลับอ่ะ
ขากลับเดี๋ยวลุงพานั่งรถไฟฟ้าอ่ะโอเคนะ <laughs> เที่ยวกันมานะสังเกตได้ไม่เคยนั่งเครื่องบินนะครับเพราะว่านางกลัวเครื่องบินกลัวความสูงสู้ๆนะไปเราเพื่อคนดูเพื่อคนดูเร็วฮึดฮึด ไม่ไม่สูงหรอกเตี้ยนิดเดียว <laughs> อะไรไม่สูงไป อ่ะนี่ฮะทุกคนเข้ามาในอาคาร Harbour Front Tower ที่สองนะฮะก็อันนี้ตามป้ายเลยฮะ
นี่ fifty
Cable car
Yeah.
โอ้ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วแป๊บเดียวโหสายตามาหิต
ไอ้ลุงก็ไม่ยอมบอกหนูหนูจะได้เตรียมตัว
<laughs>
นี่หนูต้องมาอิดออดกับการต้องมาทำใจขึ้น cable car
เอาขอโทษครับ
ยาดมก็ไม่ได้เอามา
อ่าลุงมีลุงมีลุงมีน้ำมันเหลืองอ่ะเอาดมไปอัน
มันดมได้ใช่ไหมอ่ะ
ดมได้ผลิตภัณฑ์ของชุมชนอันนี้ก็คือจะผลิตจากสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยมีใบโพด้วยแล้วก็หอมนะลดอาการวิงเวียนศีรษะได้หลายอย่างเลยเคล็ดขัดยอกเมื่อยตัวอะไรเงี้ยนะดีไหม พอได้นะใช้แทนกันได้นะหายโกรธยัง
ไม่
<laughs> เออ
ลุงอย่าขยับบ่อย
โอเคโอเค
หมดของตัวเองแล้ว
อยู่เข้าโหมดตัวเองแล้วล่ะขนมจีนผู้เสียสละนะเพื่อให้เราได้ดูวิวนะฮะในการที่จะนั่ง cable car นะฮะข้ามไปยังเกาะเซนโตซานะแต่รูปมาหนึ่งสองเห็นไหมยังยิ้มได้ยังยิ้มได้อ่ะหนึ่งสองสาม เห็นไหมสวยขึ้นมาเร็วเห็นไหมไม่น่ากลัวนี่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 หนูสามารถเห็นวิวมุมสูงเห็นไหมมันนิ่มมันไม่น่ากลัวอ่ะสวยไหมเห็นไหมสวยอ่ะสวยเห็นไหม เห็นไหมนี่เกาะเซนโตซาอยู่ข้างหลังนี่ เห็นไหมเออยิ้มยิ้มแล้วยิ้มแล้วเอาเอาเร็วถือลุงจะถ่ายงานลุงต่อเร็วเออเห็นไหมนู่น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 เกาะเซนโตซาอยู่ข้างหลังแล้วนู่นเออเนี่ยฮะทุกคนนู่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 น หนูเอายาดมขึ้นไป
จมูกไม่ไหวแล้ว
เป็นไงหอมไหมดีขึ้นไหม
อย่าขยับสิ
อะไร อะ
แค่นี้เองใครกลัวไม่มี
อะไร เออไม่กลัวเลยใช่ไหมเออถึงแล้วปึ๊บอ่าทุกคนสำหรับค่า cable car นะบอลไปซื้อมา ยี่สิบสี่ เหรียญนะฮะถ้าหากตีเป็นเงินไทยก็ หกร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ไปกลับเลยนะฮะแล้วก็ส่วนของค่าตั๋ว Universal Studio บอลก็ไปซื้อมา แปดสิบ เหรียญทุกคนก็ลองคูณ ยี่สิบสี่ ดูมันประมาณสัก พันหกร้อย พันแปดร้อย นี่แหละอันนี้นะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่บอลไปจองผ่านบริษัททัวร์ที่อยู่ตรงไชน่าทาวน์เมื่อวานนะชื่อว่า Sea View Travel นะคุณจะมาจองที่นี่ก็ได้หรือว่าแนะนำให้ไปจองออนไลน์ก็ได้นะแต่ควรจะจองไว้ก่อนเพราะว่าบางอย่างนะคิวมันจะยาวนะแล้วการจองผ่านบริษัททัวร์ที่บอลไปจองมาก็ถูกกว่าเล็กน้อยนะถูกกว่ามาซื้อหน้างานอีกแล้วไม่ต้องต่อคิวด้วยอ่ะไปไปเข้า Universal กันอ่ะเอาไหม
เอาไหม
ไม่รู้แล้วแต่
ไปตั้งไว้ที่บ้าน
How much อ่ะ ฮะ
forty-five
เอ่อ it's okay thank you โอ้ยแพงใช้ได้เลยทุกคนพันหนึ่ง เออ นมจีน <laughs> อะไรลูกฮะลูกเห็นแล้ววิ่งลูกไปทำงานก่อนนะลูก เป็นไงสวยไหมตื่นเต้นไหมอลังการนะน่าเอาไปถ่ายไปไปถ่ายไปอ่าทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วฮะ Universal Studio นะตรงนี้ฮะหลังจากลง cable car มานะก็จะมีรถบัสฟรีนะครับนั่งเวียนรอบเกาะนี้ได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์นะแล้วก็เราก็จะมาถึงตรงนี้แหละฮะตรงนั้นไม่ยากไม่ต้องกังวลใจนะแล้วก็ขึ้นมาปื๊ดเราก็จะเห็นนี่ฮะสวนสนุกไปทางนั้นและอันนี้ก็คือรูปโลก Universal Studio นะที่สวยงามนู่นนะหวานใจเราไปถ่ายรูปแล้วซึ่งตอนนี้ฮะเราซื้อบัตรตั๋วออนไลน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศแล้วก็เข้าไปข้างใน ดังนั้นแนะนำถ้าใครจะมานะมาเร็วหน่อยก็ดีนะด้านในเปิด สิบเอ็ดโมงแต่ควรมาก่อนเพื่อที่จะได้เก็บบรรยากาศความสวยงามนะด้านนอกนะครับแล้วก็ไปฮะเดี๋ยวเข้าข้างในสวนสนุกกันครับผมขี่เวฟมาถึงนี่แล้ว Universal Studio ไปลุยข้างในกันไปลุย Thank you เย้เข้ามาแล้ว thank you อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านใน Universal Studio เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งด้านในฮะทุกคนจะมีหลากหลายโซนหลากหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นโชว์เป็นเครื่องเล่นนะทุกคนหรือว่าร้านค้าร้านอาหารจุดถ่ายรูปทุกคนดูคือเยอะแยะมากนะเอาเป็นว่าไปฮะไปลุยกันเลยดีกว่านะสำหรับโซนแรกทีแรกยังไงไม่รู้เพราะว่าเราจะให้หวานใจเป็นคนนำนู่นนู่นนู่นไม่ทำงานเลยเด็กน้อยฮะ
ไม่
เดี๋ยวเลย
ตายแล้วแย้
อะไรมาถึงจะเอาตุ๊กตา
จะซื้อไปฝากหลาน
อ่าดูได้อย่างเดียวนะซื้อไม่ได้นะอ่านี่ฮะทุกคนเด็กน้อยอะไร
ที่คาดผมได้ไหม
ฮะ อ่าเอาที่คาดผมก็ได้อ่ะคือร้านค้าแบบนี้ทุกคนขายของเนี่ยฮะคือเยอะมากนะแบบเนี้ยฮะอันนี้ก็สามสิบเหรียญสิงคโปร์ตุ๊กตาน่ารักเยอะมินเนี่ยนกี่บาท
ยี่สิบสามเหรียญ
ยี่สิบสามเหรียญ
ไม่คิดไม่คิดตังไทยเอาแค่ยี่สิบสามเหรียญเองคิด
ประมาณเจ็ดร้อยอ่ะ
เราไม่คิดดิ
โอเคอ่าแล้วแต่แล้วแต่
Pito patani lolu la takatiki tule
อ่า เป็นไง
ป้าโปย
dikase bala joie mito kala namu
อะไร ปะ
no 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 ป้าโปย
le macarena.
ไม่ต้องมาโนโนโนปะโป้ยรู้ไหมอันเนี้ยหกร้อยกว่าบาทเลยนะเอออย่าบอกนะ
ยี่สิบสามเหรียญเอง
อ๋อยี่สิบสามเหรียญอ่าทุกคนนะก็อย่างที่เห็นนะอันนี้ก็จะเป็น shop มินเนี่ยนนะทุกคนแล้วก็จะมีมินเนี่ยน meet and greet ด้วยนะเขาก็จะแต่งตัวเป็นมินเนี่ยนนะมีเวลาบอกนะว่า meet and greet เท่าไหร่มานี่แล้วไม่ค่อยอยู่กับกล้องเลยเนี่ยนี่มีกังฟูแพนด้าด้วยตรงเนี้ยจะวุ่นวายนิดนึงนะทุกคนตรงนี้ฮะทุกคนจะเป็นธีมฮอลลีวูดก็จะเห็นเมืองต่างๆนะที่เขาสร้างไว้นะสวยงามมากนะแล้วก็จะมีอีกหลายๆธีมเลย
นี่เราอยู่ตรงนี้
อ่าเราอยู่ตรงนี้นะอาจจะแสงสะท้อนนี่มันมีหลากหลายโซนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะ Universal นะโซนอะไรไม่รู้ทุกคนโอ้โหเต็มเลยคล้ายๆ theater นะเพราะอย่างที่บอกตรงนี้อาจจะเป็นโซนย่านฮอลลีวูดนะมีรถไฟเหาะมีอะไรด้วยเดี๋ยวมาอัปเดตกันแล้วกันครับผมอ่าหวานใจหายไปไหนแล้วอ๋อนู่นนู่นนู่น
ใช่แต่เวลาลุงเดินผ่านแล้วเราไม่ได้เดินกลับมาตรงนี้ไง
โอเคโอเคโอเคอ่าหนึ่งสองสามโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้นี่นี่เขา เอฟ ซี มินเนี่ยนนะโชว์เหรอ โอ้ยมีอะไรให้ดูเยอะมากทุกคนมาดูขบวนการพาเหรดย่อมๆฮะ
กัสกา มาดากัสการ์
มาดากัสการ์โอเค
I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never say sorry, yeah, top of the world.
I like to move it
This is me,
ไปไปลุยกันต่อ
and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round.
เดี๋ยว นางโน เดี๋ยวใจเย็นก่อนนี่ทุกคนแต่ละเครื่องเล่นเขาบอกไว้รอห้าสิบนาทีแต่ว่าที่นี่รอเยอะแบบนี้หมดแหละ
ไปที่อื่นดีกว่า
ไปที่อื่นไปเดินดูก่อนอ่าโอเคงั้นไปที่นี่แต่ละแห่งนะทุกคนเครื่องเล่นอะไรพวกนี้รอนานหมดทุกคนยาวมันจะมีบัตร express อะแต่มันก็แพงไงเราก็ไม่ได้ซื้อมาอ่ะแค่ดูบรรยากาศก็คุ้มแล้วนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตไปฮะจากฮอลลีวูดไปยังไซไฟซิตี้ อะไรตื่นตาตื่นใจเหรออ่าอันนี้ฮะทุกคนจะเป็นโซน Sci-Fi City นะ ก็จะเห็นนู่นนะฮะ Bumblebee นะอยู่ด้านบนนะ เป็นโซนของ Transformer นะ แล้วก็นี่ฮะจะมีเครื่องเล่นอยู่ด้วยทุกโซนนะ จะมีเครื่องเล่นหมดเลย แต่ว่าเครื่องเล่นตรงนู้นเห็นตัวเลขกันหนึ่งร้อยนาที
ไม่รอแล้ว
เออหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วก็เขาจะมีร้านอาหารนะ ตรงนี้เป็น Robot Cafe ซึ่งด้านในอ่ะเป็นโซนศูนย์อาหาร
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็จะจัดธีมสไตล์อ่า Sci-Fi City เนี่ยข้างในหิวข้าวแล้วยัง
ยัง
ยังนะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวต่อไป
ไป
เฮ้ยนู่นมีรถไฟเหาะสีแดง เอาไหม
ลุงไปดิเดี๋ยวหนูรอเดี๋ยวหนูถ่ายให้
ลุงก็ไม่เอาลุงกลัว
ใครมีเวลานะมาสองสามวันอะ
อ่า
รับคืออยากให้เก็บให้หมดอะ
นะอ่า
ใช่แต่เรามีเวลา one day trip
อ่าซึ่งตรงนี้นะฮะจะมี meet and greet ด้วยนะ เมื่อกี้มี Bumblebee ออกมานะ ทักทายถ่ายรูปนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปต่อแถวถ่ายรูปได้ แต่ว่าอ่าเขามาเป็นเวลานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตรงเนี้ยถ่ายได้ตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้หวานใจด้วยอ่านางหนูไปต่อแถวนู้นเข้าทางนู้น โอ้โห อ่ะ เป็นไง cable car นี่เด็กๆไปเลยนะ
ไม่เอาแล้ว
<laughs> ดูดูดู ว้าว นี่ไอ้นี่นี่นี่ อันนี้จะเป็นโซนอียิปต์โบราณ
ใช่
แต่ละโซนก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอนานมากตามนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เล่นอะไรมาก
ใช่
แต่ว่าเราก็อยากจะไปให้ทุกโซนอย่างน้อยก็ได้เห็นก็ดีนะ ถ่ายรูปกับวิวต่างๆ แต่ละโซนถึงแม้ว่าไม่ได้เล่นเครื่องเล่น แค่ถ่ายรูปที่เขาจัดโซนไว้ให้ก็สวยงาม
ใช่
ไป ก็จะมี meet and greet มีเวลาบอกอยู่นะ แล้วก็จัดตกแต่งสถานที่สวยงามตามสไตล์อียิปต์โบราณนะอ่ะไปดูกันดีกว่าฮะว่าโซนอียิปต์มีอะไรให้เราได้ดูได้เล่นบ้างหรือเปล่านะ ไปฮะ
อุ้ยนู่นนู่นมีโชว์แล้วมีโชว์แล้ว
โอ้ยเอาไปไปกลับไปดูโจ้
จริงๆอ่ะ เขามาช้าสองนาที
อ๋อที่เราถ่ายรูปมาเอ้ยยังดีที่เราได้ถ่ายรูปเอาไปดูฮะนี่ meet and greet อียิปต์ อ่านี่นี่ตามเวลานะโอ้ยหน้าตาน่ากลัวดุดันมาก
เมื่อกี้อะถ่ายรูปเขาง่ำหนูไหมเขาง่ำอย่างเงี้ย
ไม่ง่ำเขาไม่ง่ำทำไม
แล้วทำไมเขาไม่ง่ำหนูอะ
อยากให้เขาง่ำเหรอ
หนูอยากให้เขาง่ำหนู
ทำไมอ่ะ
ชี้แขกเขาเป็นปุ๊บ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 
โอ้ยซิกแพคเหรอ เนี่ยรอคิวอ่ะร้อยยี่สิบนาทีครับทุกคนตรงนี้เป็นเครื่องเล่นที่สนุกและนิยมมาก
ชั่วโมง
เออ
มันอยู่ในแผนหนูด้วยนะจะบอกให้
ใช่เครื่องเล่นอียิปต์อันเนี้ยมันมากสนุกมากทุกคนแต่รอคิวสองชั่วโมงเอาไงจะรอไหม
สองชั่วโมงนะ
อ่ะเราไปเดินเที่ยวก่อนเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวก่อนแล้วก็ถ้าหากมีเวลาเหลือเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาต่อคิวในเครื่องเล่นต่างๆนะ อ่ะทุกคนหลังจากผ่านโซนมัมมี่มานะ เราก็จะมาอย่างนี้ฮะโซน Jurassic World นะมาดูกันดีกว่าว่าโซนนี้นะเขาจัดโซนกิจกรรมธีมสวยๆขนาดไหนนะแล้วเราจะได้ได้เล่นกิจกรรมอะไรบ้างนะในโซนนี้มาดูเหมือนกันไปฮะลุยกันต่อ อ่ หนึ่งหนูไดโนเสาร์
ไม่กลัวแล้ว
เอ้ไม่กลัวแล้วเหรอไปเลย Jurassic World กัน นี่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 อันนี้เหมือนรอไม่นานอ๋อไอเนี่ยเครื่องเล่นแบบเด็กๆเลย
หนูบอกแล้ว ถ้าไม่อยากรอนานให้เล่นแบบของเล่นแบบ basic basic
โอ้โหแต่ว่าก็ห้าสิบนาทีนะห้าสิบนาทีอ่าอันนี้ก็เป็นอีกเครื่องเล่นหนึ่งทุกคนอันนี้คือรอสองชั่วโมงทุกคนเมื่อกี้ไปดูป้ายมารอสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าเราจะรอไม่รออ่าแต่เมื่อกี้ครับทุกคนไอ้เครื่องเล่นอันนี้ไปถามมาแล้วอ่าจะต้องรอสองชั่วโมงตามคิวนะส่วนไอ้ที่ง่ายๆแบบนี้ไอ้นกบินรอบเสาแบบนี้รอห้าสิบนาทีแต่ละอย่างก็รอนานแล้วไอ้เครื่องเล่นหมุนๆน้ำเมื่อกี้เราไม่สามารถถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้แล้วของเนี่ยต้องฝากไว้ในล็อกเกอร์ดังนั้นตอนนี้ไม่ไหวแล้วคนเยอะเวียนหัวไปหาที่นั่งพักแป๊บนึง เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื
เออ่ในยามที่คนเยอะๆนะได้มานั่งพักนะดมยาดมแบบนี้นะซึ่งเป็นอีกหนึ่ง
น
item ที่นักเดินทางควรจะต้องมีนะก็พวกยาดมยาหม่องต่างๆแต่อันนี้ที่บอลพกมาในทริปนี้เป็นน้ำมันเหลืองนะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนโดยเฉพาะเวลาเดินเหนื่อยๆแดดร้อนๆแบบนี้นะและที่สำคัญนะช่วยลดอาการเคล็ดขัดยอกได้เวลาเดินเยอะๆปวดขาข้อเท้าพลิกก็ช่วยทาบรรเทาอาการได้อีกด้วยนะหรือว่าเวลาตากแดดตากฝนเหมือนพวกเรานะก็จะช่วยอาการคัดจมูกนะเผื่อว่าเป็นไข้เป็นหวัดอะไรแบบนั้น ดมแล้วเนี่ยคือดีมากๆนะโดยเฉพาะเมื่อได้รู้ที่มาของน้ำมันเหลืองที่อยู่ในมือบอลนี้นะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของลำปางที่เกิดขึ้นจากกลุ่ม OR เนี่ยฮะช่วยเข้ามาผลักดันและส่งเสริมนะครับจนเกิดการสร้างกลุ่มวิสาหกิจที่เป็นกลุ่มวิชาชีพที่เกิดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่คนที่เขามีองค์ความรู้มีภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นอยู่แล้วแต่ขาดรายได้ที่อยู่ตามชนบทนะกลุ่ม OR จึงมีส่วนในการช่วยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนองยางเฮอร์เบิลฮับตำบลชมพูจังหวัดลำปางเพื่อพัฒนาและส่งเสริมผลิตภัณฑ์จนได้เป็นน้ำมันเหลืองที่อยู่ในมือลุงและ OR นะยังช่วยพัฒนาบรรจุภัณฑ์นะให้สวยงามรวมทั้งช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยซึ่งที่เห็นอยู่ในมือนะฮะไม่แพงเลยอย่างขวดเล็กๆแบบนี้ฮะขนาดพกพาง่ายเนี่ยครับขนาด สี่มิลลิลิตร ราคาแค่สิบห้าบาทเท่านั้นและถ้าหากซื้อเป็นของชำร่วยของแจกนะหนึ่งร้อยขวดลดไปเหลือขวดละสิบบาทถูกไหม
ถูกมาก
ส่วนขวดใหญ่ที่อยู่ในมือบอลเนี่ยนะมีขนาด สิบมิลลิลิตร ราคาก็ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอ่าไม่แพงเลย อืมซึ่งบอลใช้แล้วนะทุกคนรู้สึกหอมและสดชื่นมากๆเป็นไงหนุ่มจีนใช้แล้ว
สดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายด้วยนะ
เพราะว่าของเขามีการผสมสมุนไพรหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นไพรขมิ้นชัน
น้ำมันระกำด้วย
ของดีแบบนี้ถ้าหากสนใจนะเข้าไปสั่งซื้อได้ใน Facebook วิสาหกิจชุมชนหนองยางเฮอร์เบิลฮับนะที่ขึ้นไว้ให้ Facebook ข้างๆนี้เลยหรือว่าโทรไปสอบถามได้เลยฮะตามเบอร์โทรตามนี้นอกจากมีประโยชน์จากสมุนไพรและยังได้สนับสนุนชุมชนผู้เฒ่าผู้แก่อีกด้วยอ่ะเดี๋ยวยังไงเราขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวไปลุยด้านในกันต่อครับผม อ่าสดชื่นอุ้ยติดติดจมูกติดจมูกอ่า อ่ะค่อยสดชื่นขึ้นมาแล้วฮะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ฮะเราคุยสรุปกันได้ใจความว่าไอในเครื่องเล่นต่างๆอ่ะมันไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรได้เลย
ใช่ แต่โชว์เราสามารถถ่ายวิดีโอให้ดูได้
อ่าเหมือนที่เราเห็นโชว์มาดากัสการ์กับโชว์อ่าอียิปต์อะไรพวกนั้นแหละ
ใช่
อ่าดังนั้นนะฮะในธีมต่างๆที่ยังเหลืออีกเยอะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่ามันมีธีมอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากที่เราเพิ่งผ่านมา
ส่วนเครื่องเล่นเดี๋ยวเราถ่ายแวบๆข้างนอกให้ดู
อ่าตามนั้นฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยพอเราเดินชมบรรยากาศภายนอกเสร็จเนี่ยเราก็จะขอใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อไปต่อคิวเล่นกิจกรรม
เล่นสักไหนๆก็มาแล้ว
เออยังพอได้เล่นสักอันหนึ่งแต่ตอนนี้ไปฮะไปดูโชว์กันต่อซึ่งที่ถัดจาก Jurassic Park นี่รู้สึกที่เห็นแววๆเป็นปราสาทปะ
โซนเจ้าหญิง
อ่าเป็นโซนเจ้าหญิงชอบพอดี
เจ้าหญิงอะไรนะที่ตัวเขียวๆอ่ะใช่ปะ
อ่าตัวเไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปฮะโซนต่อไปจะเป็นโซนเจ้าหญิงนะครับผมอ่ะไปลุยพร้อมลุยสดชื่นแล้ว วิ่งไปไหน โอ้ยทุกคนไดโนเสาร์บุกก่อนจะออกจากโซนไดโนเสาร์ทุกคน
เจ้าแรปเตอร์
raptor บุก raptor บุกเตอร์ raptor จาก Jurassic World โอ้ ว้าว อ่าเป็นไงน่ากลัวไหม
เหมือนจริงมากเลย
เหมือนจริงนะเอออ่าจริงๆได้ดูแค่นี้ก็คือว่าคุ้มแล้วนะทุกคนอ่าเดี๋ยวไปยังโซนเจ้าหญิงต่อไปอยู่ใกล้ๆนี่แหละขอถ่ายรูปให้หวานใจก่อน
君の左顔は麗しい。君の
เราอยู่ในปราสาทของเจ้าหญิง เจ้าหญิงหนมจีนเฮ้ยนางหนูชเล็กชเล็กชเล็กนู่นนู่นนู่นชเล็กโชว์พอดีเลยนี่ฮะทุกคนก็มี meet and greet นะอ่านี่ฮะปราสาทของเขาแหละนี่ชเล็กชเล็กอ๋อทำไมอ่ะ
ไม่ได้แล้วคิวเต็ม
อ๋อคิวเต็มแล้วเหรออ๋อคงจะต้องรอรอบต่อไปอ่ะ
เสียใจอ่ะ
โอ้เสียใจเหรอโอ้น่าเอ็นดูเด็กน้อยอยากถ่ายรูปกับเชเล็กอ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสอง นี่คือแบบหมดแรงเดินเลยอ่ะไม่ได้ถ่ายรูปกับเช็คเนี่ย นี่ไงยี่สิบนาทีน่าจะมีโชว์อะไรสักอย่างเจ้าหญิงเข้าปราสาท
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนเหรอเจ้าหญิงมินเนี่ยนเหรอเขาเรียกเช็คหรือเชเล็กอ่ะ
เชเล็ก
เชเล็กเหรอ
ใช่ไหม
อ่าทุกคนตรงนี้เข้ามาก็ต้องรับแว่นสามมิติซึ่งเข้าใจได้เลยฮะว่าจะต้องเป็นโชว์แน่นอนนี่ตอนนี้เรามาอยู่ในปราสาทมาฮะมาดูโชว์ด้วยกันหวังว่าเขาน่าจะให้ถ่ายอยู่นะตรงนี้นะเข้ามาข้างในแล้วทุกคนเข้ามาข้างในแล้ว
At all times during your torture.
เขาห้ามถ่ายวิดีโอข้างในทุกคนเข้าใจได้นะอ่าตามนั้นเดี๋ยวมีบรรยากาศอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะทุกคนอ่ะเป็นไงสนุกไหม
สนุก
เอออย่างน้อยเราก็ได้ดูโชว์โชว์หนึ่งละด้านในฮะก็จะมีคล้ายๆการ์ตูนในระหว่างนั้นก็จะเป็นโชว์ โฟร์ ดี ซึ่งเก้าอี้ก็จะสั่นไปด้วยแล้วก็พ่นละอองน้ำไปด้วยตามจังหวะของการ์ตูนเวลาน้ำตกนะเวลาต่างๆเวลาวิ่งเข้าตรงหินตรงดงเนี่ยมันก็จะกรุบกรับกรุบกรับแต่ว่าจากจุดนี้นะใกล้ๆกันจะมีโซน Food and Boot อะไรสักอย่างไปฮะเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งฮะใกล้ๆกันนี่เองอันนี้เขาเรียกตัวอะไรนางหนู
พุทแอนพุทอะไรไม่รู้
พุทแอนบูทเหรอโอ้โหดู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 
ถ้าเรื่องการ์ตูนขอให้บอกหนู
ว้าว ระหว่างรอหวานใจเราไปถ่ายรูปกับ Puss in Boots นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นในโซน Puss in Boots นะ ก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นรถไฟเหาะเหมือนกันนะ แต่ว่า เจ็ดสิบ นาทีทุกคนก็ทุกอันรอนานหมดเลยอย่างที่บอกไปก็เดี๋ยวเราพาดูธีมต่างๆก่อนแต่ก่อนอื่นมาถ่ายรูปให้หวานใจก่อนนะ
Alright, over here. Kitty, one, two, smile. One more, one, two, smile.
เป็นไงได้แล้วเหรอ อ่าแล้วอันนี้ต้องไปโหลดรูปนะฮะแต่ว่าจริงๆเขาพนักงานเขาถ่ายให้ในมือถือด้วยส่วนเวลาก็ตามนี้เลยหิวยังนางหนูเดี๋ยวสิหิวแล้วยัง หิวแล้วอ่ะเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
หนูบอกแล้ววันนี้หนูสามขวบ
โอเคไปหาข้าวกินกันก่อนหิวแล้วอ่ะนี่ฮะทุกคนเราก็มาอยู่ในโซนร้านอาหารนะก็แต่ละโซนเขาก็จะมีร้านอาหารธีมของเขาอันนี้ก็จะเป็นธีมปราสาทเจ้าหญิงนะก็อยู่ตรงข้ามกับปราสาทของเช็คนี่แหละฮะแล้วก็นี่ก็เป็นเมนูอาหารราคาในนี้ก็จะแรงหน่อยนะสิบแปดเหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะประมาณห้าร้อย
ประมาณเออ
หนูเอาอะไร
เอาอัน
สปาเกตตี้นะ
นี้
โอเคเดี๋ยวหนูไปรอลุงอยู่ในร้านอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวลุงเอาไปให้ ซึ่งในข้างในร้านอาหารนะก็อย่างที่เราได้รีวิวไปฮะในแต่ละโซนเขาก็จะจัดธีมของเขานะเดี๋ยวมาดูว่าโซนนี้เขาจะจัดธีมอะไรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน ราคาสิบแปดเหรียญนะเกือบห้าร้อยนะเราเอาแค่จานเดียวก็พอนะให้นางได้กินนะส่วนผมสบายๆอยู่แล้วฮะมื้อเช้าเรากินมาหนักแล้ว I want this one อะไรอะไร
ทำไมที่รักไม่ไปถ่ายหนู
ทำไมอ่ะ
เจ้าหญิงก่อนหนูฟิลหน้าก่อนหนูด้วย
โอ้ยไม่ได้ถ่ายเลยแล้วเขาถ่ายได้ถ่ายรูปในมือถือไหม
ใช่ถ่ายแต่แต่เขาถ่ายรูปให้เขาไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยเสียดายเสียดายอ่าอ่านั่งนั่งนั่งกินข้าวอ่าอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว เมื่อกี้นะฮะทุกคนนางไปถ่ายรูปกับเชคนะเขาออกมา meet and greet อีกรอบหนึ่งนะแล้วดีใจใหญ่ได้กอดด้วยนะ
อุ๊ยไอเช็คเล่นตรงนี้แล้วก็
เออดูดูความฟินความฟิน
<laughs> เจ้าหญิงฟิโอน่าก่อน
เอออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวกินต่อนะจะได้มีแรงนะเออ
อ้าวแล้วทำไมซื้อมาชุดเดียวอ่ะ
ลุงยังไม่หิวเลยเพราะว่าลุงกินมาอิ่มเมื่อเช้าแล้วลุงก็ให้หนูได้มีพลังของลุงนี่ลุงมีขนมปังกรอบที่ลุงซื้อมาจากไทยนี่ลุงกินอันนี้ไปพลางๆเพลินๆได้อยู่
งั้นหนูก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่แต่ก็กินเพื่อให้มีกำลังในการเดิน
เออ กินไปเถอะเนี่ยตั้งเยอะเนี่ยฮะทุกคนอาหารธีมของเขาก็จะมีรูปเจ้าหญิงฟิโอน่าน้ำนี่ฟรีนะไม่ได้ซื้อสิบแปดเหรียญของสิงคโปร์เนี่ยเท่ากับสี่ร้อยเก้าสิบบาทเขาก็จะแถมน้ำด้วยแต่น้ำถ้าซื้อในนี้นะคือสี่เหรียญสี่เหรียญนี่ประมาณคือร้อยกว่าบาททุกคนน้ำที่เนี่ยแพงมากฉะนั้นเราก็เลยเอาไอ้นี่นะขนมมาจากไทยแล้วก็เอาน้ำมาจากอ่าที่โรงแรมนะพกมาด้วยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอ่ะ
ดูดูช้อนเขาดิไหนดิ
ไม่เขามีพร้อมเลยนี่อ่ามีเจ้าหญิงฟิโอน่านี่เช็คกินไป เดี๋ยวเรากินไม่หมดเดี๋ยวลุงช่วยกิน
โอเค
ลุงกินขนมไปบางๆแค่นี้ก็พอได้อยู่ท้องแล้ว
กินด้วยกันนะ
นี่อ่ะเอาไปโรย จะได้แบบเพิ่มความอร่อย โอ้ยฟินเหรอยังฟินอยู่เหรอ <laughs> น่าเอ็นดู อ่ะทุกคนจากนี้ไปนะฮะเราก็ไปเที่ยวกันเดินมาหลายโซนให้ทุกคนได้เห็นแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปต่อคิวแล้วยาวๆที่แบบ สี่สิบ ห้าสิบ นาทีชั่วโมงหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เวลาประมาณใกล้จะสี่โมงเย็นแล้วฮะแต่ว่าก็น่าจะพอได้เล่นเครื่องเล่นอยู่บ้างแต่ว่าคงไม่สามารถถ่ายทอดให้ดูได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างในคือเขาห้ามถ่ายเนาะอ่ะตามนี้แต่ว่าถ้าอันไหนเป็นโชว์หรือว่าอันไหนที่มันไม่ต้องใช้เวลานานแล้วอันไหนที่ถ่ายทอดสื่อสารได้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอัปเดตเป็นระยะระยะนะแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นคร่าวๆแล้วแหละว่า Universal Studio มันประมาณไหนอ่ะตามนั้นเดี๋ยวกินแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ไป ไปลุยกันต่อ
始まりの鐘が鳴って見える景色はきっともっと温かな場所へ描こう。楽しさの形なんて誰も知らないから、あなたの望んだその道を Brand new world。
อ่ะครับตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะเออเราก็เดินถ่ายรูปนู่นนี่นั่นมานะซึ่งที่นี่ฮะเครื่องเล่นต่างๆเนี่ยปิดตอนหกโมงเย็น
ใช่
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เล่นเครื่องเล่นสักอันเลย
อย่างน้อยก็ได้ไปดูเช็ค
อ่าน่าโดนเช็คกอดด้วย
แล้วก็โดนเจ้าหญิงฟิวหน้ากอด
โอ้ดูดู ดูโดนเปียหน้ากอดฟินอ่ะ
แต่ลุงไม่ไปถ่ายรูปให้หนู
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับก็ก็ประมาณนี้แหละฮะทุกคน Universal Studio นะที่นี่มีโรงแรมด้วยนะใครมีงบมีเวลามานอนที่นี่ได้เลยนะจะได้เล่นแบบอย่างเยอะแต่ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มทยอยออกกันไปแล้วนะอ่ะอย่างน้อยก็พอได้ประทับใจนะ
ใช่ ใช่ อย่างน้อยรอบหน้าหนูจะมานอนสักสามคืน
โอเคจัดไปจากที่รักอ่ะตามนี้ฮะทุกคนเดี๋ยวกลับไปที่รถนะฮะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะขากลับเนี่ยนั่งกระเช้าเหมือนเดิมไหมติดใจไหม ฮะโอ้สายตาแบบนี้อ่ะขากลับเดี๋ยวพานั่งรถแทมรถไฟฟ้ากลับอ่ะโอเคครับทุกคนตามนั้น รถเขารถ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 ชา อ่าโอ้โหคนอย่างแน่นคนอย่างเยอะอ่าทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บึกบึนนะ ก็นี่แหละฮะอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวห้ามพลาดนะในการมาสิงคโปร์ Universal Studio ที่เดินกันนะตั้งแต่เที่ยงยันเย็นนะบอกได้เลยว่าเมื่อยมากๆดีที่เรามีตัวช่วยเป็นน้ำมันเหลืองและแนะนำทุกคนไม่ว่าจะสายเดินทางหรือว่าไปเที่ยวไหนแม้แต่มาเที่ยวสิงคโปร์การันตีได้เลยว่าเมื่อยควรพกไว้นะเผื่อว่าจะปวดเมื่อยแข้งขาหรือว่าวิงเวียนศีรษะของเขาใช้ได้ใช้ดีจริงนะท้ายที่สุดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรวมทั้ง OR ที่มุ่งมั่นให้โอกาสส่งเสริมอาชีพเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนนะรวมทั้งเราซึ่งเป็นผู้บริโภคด้วยนะรู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้สินค้าคุณภาพดีและยังให้โอกาสนะครับกับชุมชนในการสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่นให้กับชุมชนได้ด้วยแม่รู้สึกภูมิใจสุดๆแต่ทริปของเรายังไม่จบ EP หน้าเราจะหวดรวดเดียวพาหวานใจกลับประเทศไทยวันเดียวสามประเทศเกือบ หนึ่งพัน กิโลมารอดูนะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนท้ายที่สุดก็ฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตเจอกันใหม่คลิปหน้าไปลุย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เวฟตูดเหล็กรวดเดียว สาม ประเทศจากสิงคโปร์สู่มาเลเซียกับประเทศไทยในระยะทางเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตรแฟนก็ป่วยท้องเสียขี้แตกฝนก็ตกไม่มีที่ให้ลง
ขอโทษนะ
เออ นั่นแหละไม่ต้องขอโทษขอโทษหลายๆหนแล้วดมยาดมไปนอนพักก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากัน
มาเป็นภาระให้ลง
โอ้ยไม่ได้ภาระ